ก่อนที่จะไปทำงาน ขอหน่อยละกัน อ้าว ชื่นใจ นะครับผมเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมก็อยู่กับเกม Internet Cafe part ที่สามนะครับผมนะทำไมมึงลิฟต์มึงไม่ขึ้นมาแล้ว โอเคขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว part ที่สามแล้วนะครับผมนะครับ ก็ผมแอบไปเล่นมาทุกคนครับก็แอบไปเล่นมา ปิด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  นะครับผม แอบไปเล่นมา ก็ทั้งหมดสองวันนะทุกคน แอบไปเล่นมาหลายชั่วโมงอยู่นะครับนี่นั่งเล่นอยู่คนเดียวนี่แหละนะครับผมนะ <laughs> ก็ฟาร์มเงินมาได้ทั้งหมด สามพันนะทุกคนนี่สามพันสองนะผมนี่ มามามาสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับโอ้โห อ้าว อ้าวสวัสดีครับสวย สวัสดีครับสวย สวัสดีครับสวย มึงไม่ตอบเหรออีบ้าดิเดี๋ยวก็ ใส่แม่งเลยไปแล้วครับผมไปแล้วจ้า ไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับแล้วมันตามมาแล้วเปล่าเนี่ย ตามมาแล้วเปล่าเนี่ย ตามแล้วเปล่าวะไม่เห็นตามเลยนึกว่าจะแน่ เอ้ยนี่ไงนี่ไงมันตามมาอยู่นี่ไง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไอ้เบิร์ดต่อยแม่งเลยบ้าเลยมันตามมาครับผมนะ ตามมาตามมาแอบมันก่อนสวัสดีครับพี่อันนี้ประเทศอินเดียนะใช่ไหม สวัสดีครับพี่เอาแอปเปิลครับผมอันนี้ลูกแอปเปิลใช่ไหมเนี่ย มันตามมาหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ตามแล้วทุกคน เออนึกว่าจะแน่ไม่ตามแล้วนะครับ เนี่ยต่อยสวัสดีครับโอ้โหร้านมันเน่านี่ครับผม ก็คืออ่าได้ไปอัปเดตอ่าอันนี้มาแล้วนี่ก็จะมี คอมคอมเทพครับผมนี่ คอมเทพหนึ่งเครื่องนะครับผมนะ สองเครื่องเลยอันนี้อันนี้ก็คอมเทพเหมือนกันนะเนี่ยนี่คอมเทพคอมเทพอันนี้คอมกากนะครับผมคอมกากสุดนะผมก็ได้เอาอันนี้วางลงแล้วนะครับแล้วก็ซื้อ วี อาร์ แว่น วี อาร์ จากอ่าอันนี้มาด้วยนะครับผม แว่น วี อาร์ จากร้านมือสองนะครับผมมันถูกดีผมเดี๋ยวผมจะทำเครื่อง วี อาร์ ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะนี่ นะครับขออนุญาตเปิดร้านหน่อยแล้วกันนะครับเปิดร้านหน่อยละครับเปิดร้านนะครับเออเปิดร้าน คอมมึงช้าจังวะโอ้โหคอมแม่งช้าเลยครับผมนะ ก็คือเดี๋ยววันนี้ผมจะอัปเกรดเป็นประตูอุ้ยเชี่ยเปิดปุ๊บมึงมาเข้ามาปั๊บแล้วมึงไม่นั่งเครื่องนี้แล้ว เฮ้ยมึงไม่นั่งเครื่องนี้แล้วไอ้ป่าเอ้ย เฮ้ยอุ้ยเปิดปุ๊บมาปั๊บเลยทุกคนเปิดปุ๊บมาปั๊บเลยผมจะทำการซื้อประตูแล้วกันนะทุกคนนะซื้อประตูนะครับอ่า สวัสดีครับสวัสดีครับมาเลยครับ
Whoa.
สวัสดีครับเฮ้ยเชี่ยอุ้ย เฮ้ยมาเต็มเลยทุกคน มาเต็มเลยครับสวัสดีครับอ่าเล่นเกมใช่ไหมครับโอเคครับผมจัดให้ครับ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงใครเดินวะ ผมกลัวขโมยชิบหายเฮ้ยไอ้เชี่ยมึงไม่จ่ายตังกูอีกแล้ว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 มานี่เลยเดินชิวเลยนะมึงเนี่ยเดินเดินชิวเลยนะ เดินชิวเลยนะป้าไอ้ป้าสิบหกบาทมึงยังเช่งกูไอ้สัตว์โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับยี่สิบห้าทำไมมึงเล่นน้อยอย่างวะเนี่ย ทำไมมึงเล่นน้อยอย่างวะเนี่ยผมจะทำการเอ่อเฮ้ยไอ้เชี่ยนี้ ไปอีกแล้วไอ้เชี่ยนี้ไปอีกแล้วไอ้เชี่ยนี้ไปอีกแล้ว มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงไปไหน double double ไอ้เชี่ยไม้หักไอ้เชี่ยไม้หักเฉย เฮ้ยเออ เอามึงมาดิ ห้าอะไรห้าอะไรห้าอะไร ห้าอะไร ห้าอะไร อะไรอะไรแล้วอะไรแล้วอะไรเฮ้ยเชี่ยสองคนอีกเอ้ยเชี่ยหลบได้อีก เออเฮียกูจะตายไอ้เฮียนี่มึงตายสักทีเถอะไอ้สัสเลย จะตาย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  กูจะตายกูจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านมือสองอยู่ไหนวะเนี่ย มานี่ดิ มานี่ดิสองคนน่ะมึงมานี่ดิไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว ตายแล้วมานี่ดิสัตว์เออ แหละ แอะ สัตว์เอ้ยตังค์กูก็ไม่ได้ ไม้ก็มาหักอีกเอ๊ะ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ลูกค้าขอร้านเต็มเลยว่ะ เดี๋ยวจะเปิดเปิดคอมให้ลูกค้าก่อนนะครับผมนะเปิดคอมให้ลูกค้าก่อนอ๋อเปิดคอมลูกค้าโอเคนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับอ๋อผมจะทำการซื้อ เฮ้ยเชี่ยใครต่อชั่วโมงวะเนี่ยโอ้ดีมาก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 ผมทำการซื้อ อยู่ตรงไหนวะ ซื้อพวกอ่าอันนี้นะทุกคนนะอันนี้มันที่เทรด เอานี่นี่นี่ผมทำการซื้อไอ้นี่ครับผมประตู ประตูเจ็ดร้อยครับทุกคนไอ้อันนี้เป็นห้องนี่หว่าไม่ใช่ประตูนะครับผม นี่นี่นี่ประตูพันสองนะครับผมนี่เรามาดูประตูกันดิ โอ้ว้าวเอาเชี่ยบักบักบัก สวัสดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้วกูเก็บตังค์ไม่ได้โอเค แล้วกูบักเอา ไอ้ แล้วมึงไม่ออกไปทางนู้นแล้วไอ้เหี้ย แล้วกูบักอย่างงี้โอ้โหแล้ว แล้วจะเข้ายังไงแล้วจะออกไงอะทีนี้อะ มันอุ้ยเชี่ยรีวิวอย่างดีเลยทุกคน รีวิวอย่างดีเลย เอ้า ไอ้เหี้ยอ๋อนี่นี่นี่ออกได้แล้วอ๊บอ๊บอ๊บ โอเคออกได้ออกได้ได้ โอ้ห้องรกชิบหายเลยเฮ้ยเชี่ยไฟไหม้อีกโอ้โห ไฟไหม้อีกโอ้โหเชี่ยเอ้ยแล้วมึงไม่มีคนเล่นมึงไหม้ได้ไงวะเนี่ยไอ้บ้าเออ ไม่มีคนเล่นมึงไหม้ได้ไงวะเนี่ย ชิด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  โอเคนะครับผม อ่าแล้วก็ ขอบคุณมากครับมีใครชักดาบกูหรือเปล่าวะนะเฮ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย มึงชักดาบกูใช่ไหมมึงชักดาบกูใช่ไหม ไอ้เชี่ยกูโดนต่อย ชักดาบบ่อยกันไปแล้วไอ้เชี่ยนี่ ชักดาบบ่อยชักดาบบ่อยกันไปแล้ว ชักดาบบ่อยกันไปแล้ว ชักดาบบ่อยกันไปแล้วมันตายยังวะยังไม่ตายอีก ชักบ่อยกันไปแล้วโอ้โหเชี่ยมันเก่งจังวะเออ มันเก่งจังวะโอ้โหร้อยห้าสิบห้าโอ้โห สวัสดีครับลูกค้าครับสวัสดีครับลูกค้าอย่าชักดาบนะครับสงสารผมหน่อยนะครับรีวิวโอ้ยรีวิวชื่อรีวิวหนึ่งดาว ร้านเรารีวิวกันหนึ่งจุดเก้าเองนะทุกคนโอ้โหแม่งโคตรกากเลย <laughs> ร้านผม เอาขอบคุณมากครับลูกค้าครับลูกค้าลูกค้าลูกค้า ลูกค้ามาแล้วครับผมลูกค้า ร้านรีวิว ไม่ไวรัสเหรอไวรัสสแกนไวรัสก่อน ครับลูกค้ามาแล้วครับ คือเดี๋ยวผมจะอัปเกรดคอมนะครับผมแล้วก็เครื่อง วี อาร์ นะครับทุกคนผมจะซื้อคอมใหม่นะครับ นะ ผมจะซื้อคอมใหม่แล้วก็ วี อาร์ นะครับทุกคน ซื้อคอมอีกเครื่องนึงอะนะครับคือมันมีเครื่องกากอยู่เครื่องนึงเนี่ยผมจะไปขายหมดเลยพวกเครื่องกากเลยผมไม่ไม่เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้าโล่งๆก่อนเออขอบคุณมากครับลูกค้าครับอู้ห้าสิบสามบาทมึงถูกจังวะ คือตอนนี้ผมเร่งอ่า ไอ้นี่เต็มๆแล้วนะคุณ <laughs> ผมแบบตั้งราคาไม่โคตรสูงเลยนะ <laughs> เออเอาเชี่ยไฟดับอีก โอ้โหขออภัยนะครับลูกค้าครับขออภัยนะครับขออภัย ไฟดับอีกโอ้โห อุณหภูมิด้วยสิบสี่เองเหรอเฮ้ยทำไมมันต่ำจังวะ เออมันผมไม่รู้เหมือนกันว่าอุณหภูมิมันจะอ่าเท่าไหร่นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทำการ เอ่อ อัพร้านก่อนนะผมผมจะทาสีใหม่นะผมนะนี่ทาสีแล้วก็พื้นนะผม พื้น ส่วนห้องนี้ยังยังนะผม <laughs> ยังนะ มึงเปิดเร็วๆหน่อยดิโอ้โหมันรีวิวอะไรวะเนี่ยโอ้โหชี้รีวิว รีวิวโคตรเหี้ยเลยพวกเหี้ยเนี้ย นะครับ เออทำการทาสีใหม่นะผมนะสี สีเหี่ยวนะอันนี้เป็นอัปเกรดห้องอันนี้เป็นอันนี้เป็นสีนะทุกคน สีสองร้อยนะครับนี่สีไหนดีวะ สี สีนี้ดีไหมเย็ดเค ดี โอ้สุดยอดไปเลยสวยสวยสวย ผมมากครับแล้วก็พื้นพื้นอันไหนวะพื้นอ่ะ อันนี้เป็นผนังเหรอ เอานี้นี่นี่ไงพื้นอ่ะใช่ไหม อันนี้ใช่พื้นไหม อ๋อ ว้าว เอ้าเชี่ยไม่ไม่อ๋อฝ้าฝ้าไม่ใช่พื้นนี่หว่า กูนึกว่าพื้นเชี่ยร้านกูเหม็นชิบหายเลย ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับโอ้ร้านกูเหม็นมากเลยเฮ้ยโจร โจรไอ้เชี่ยโอ้ยไอ้เวรเอ้ยแม่งกูไปต่อยลูกค้าอีกมานี่มากับกูข้างนอกไอ้เชี่ยโจรแม่ง โอ้ เชี่ยร้านมันก็ไม่ได้เล่น เอาเชี่ยขอทานมึงมาทำไมเอาให้มันต่อยตายเลยไอ้เหี้ย เออปวด โมโหแล้วโมโหแล้วไอ้เหี้ยกูต้องจัดคอมใหม่ แม่ง เอาเหี้ยล้มอีกเอา มึงเห็นไหมมึงเห็นคนจัดร้านอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยนี่อ๋อมันมีว่างอยู่เครื่องนึงนะผมเฮ้ยแล้วโจรเอาไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกว่าโจรเอาไปได้เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโจรเอาคอมกูไปเนี่ย เอา เดี๋ยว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  เฮ้ย เวรแล้วไงจอไอ้ที่จอกูโคตรเทพเลยไอ้สัตว์ จอ จอกูอย่างเทพเลย เฮ้ยเฮ้ยจอเทพไอ้อ๋อนี่นี่นี่มันเครื่องเทพเลยนะเนี่ยทุกคน โอ้กูจะร้องไห้ เฮ้ยเฮ้ยมันเครื่องเทพเลยนะเนี่ยเครื่องนั้นอ่ะทุกคน เอออ๋อนี่นี่นี่โอ้นึกว่ามันเอาไป ยังครับผม <laughs> มันคว่ำอยู่นี่เอง มันขาดอะไรวะขาดคอม ไอ้เชี่ยนี่อ๋อเชี่ยนี่ ปึ๊บเอาเอาวางนี่ก่อนโอ้โหอย่างรกเลย รกมากเลย ตายแล้ววุ่นวายแล้ว มานี่โต๊ะมานี่อ่าโต๊ะมานี่ โต๊ะมานี่เออปึ๊บ ปึ๊บนี่เอาเมาส์เมาส์เมาส์อยู่ข้างล่างนะผมนะ แล้วมันหยิบเมาส์ไม่ได้วะเนี่ย ปึ๊บอ่าปึ๊บ คอม อันนี้เป็นจอนะผมนะจออันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดเทพนะผมนะแล้วก็เครื่องนะครับผม นี่เก้าอี้นะผมเก้าอี้ ปึ๊บนี่นะผมนะ โอ้เหนื่อยชิบหายเลย นะครับ ผมจะพัฒนาร้านนะทุกคนครับตอนนี้เรามีตังค์เยอะพอสมควรนะ ผมจะ ทำการซื้อคอมเทพนะทุกคนจะได้แบบว่า อ่า มันจะได้ มีตังค์เยอะๆนะครับผม เช็ดเช็ดร้านก่อนเช็ดร้านก่อน เช็ดร้านเช็ดร้านเออ มึงนี่เนาะ แล้วผมไปซื้ออะไรวะสองร้อยฝ้าเหรอวะ แล้วพื้นมันอันไหนอะพื้นอะผมอยากทำพื้นใหม่มากเลย พื้นมันอันไหนวะผมนึกว่าพื้นไอ้นี้นะ พื้นอันไหนวะพื้น อันนี้เป็นกำแพงอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ พื้นอันนี้เหรอ มันจะใช่หรือเปล่าถ้ากูซื้อไปแล้วมันจะถูกหรือเปล่านะเอาซื้อไปแม่งเลยเอ้าไม่ไม่ใช่อีก อะไรวะเนี่ย โอ้ซื้อแม่งเสียตังค์อีก ช่างแม่งเด้อ เสียตังค์ฟรีเลยมีตังค์อยู่พันเก้าเฮ้ยเชี่ยไฟไหม้อีกแล้ว โอ้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะคนขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเครื่องนี้ให้มันเป็นเครื่องเทพนะครับ ผมจะทำการซื้อ ซื้อโต๊ะ วี อาร์ ไหม ซื้อโต๊ะ วี อาร์ มาไหม เออโต๊ะ วี อาร์ โต๊ะ วี อาร์ มานี่มานี่ เดี๋ยวผมทำทำการซื้อโต๊ะ วี อาร์ นะทุกคนนะ โต๊ะ วี อาร์ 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 อยู่น้อยนี่ครับผมก็ อี วี อาร์ โต๊ะ วี อาร์ จะอยู่ข้างล่างนะครับทุกคน สามร้อยเองอะเฮ้ยชิบแปดร้อย หกร้อย เอาหกร้อยมา เอาเอาเอาหกร้อยมาหกร้อย เดี๋ยวพวกแว่น วี อาร์ เดี๋ยวผมจะไป เอ่อทำการซื้อที่ แล้วเครื่อง วี อาร์ มันซื้อที่ไหนวะ เออนั่นสิ อันนี้ผมเอาจะเอาไปขายให้หมดเลยนะครับทุกคนครับพวกนี้เออ ไปไปเดี๋ยวผมจะไปดูเครื่องแว่น วี อาร์ ก่อนไอ้เชี่ยตำรวจมึงมาทำไมวะเนี่ยโอ้โหดูพวกนี้ออกกำลังกายครับทุกคน ออกกำลังกายยิ่งไปไปว่าเลย คือถ้าคลิปกระตุกก็ต้องขออภัยนะทุกคนเพราะว่ามัน อ่า ไม้เป็นบอล นี่ไงแว่นอันนี้ วี อาร์ เครื่องเล่น วี อาร์ นะผม เพราะว่าเอ่อตอนเล่นอ่ะมันมันลื่นอยู่ครับแต่ว่าตอนอัดอัดไปแล้วมันกระตุกมันมัน อาจจะมึนหัวนิดนึงนะก็ขออภัยนะทุกคน นะไม่เป็นไรเนาะ มายังวะ มายังเนี่ย มามาส่งยังอูดอูดอูดไปไหนวะอูดอ๋ออูดอูดกำลังมาครับผม โอ้ยทำไมไปเห็นมีลูกค้าเข้าร้านเลยวะเนี่ย เฮ้ยผมเปิดร้านอยู่เปล่ายังยังยังเราปิดประตูไว้เราต้องเปิดร้านใหม่นะครับ <coughs> นี่นะครับผม <coughs> รีวิวโอ้โหรีวิวแม่งโคตรเชี่ยเลยพวกนี้ แกนไวรัสก่อน ปึ๊บ นี่อูดมาส่งแล้วอูดมาส่งแล้วนะครับ คือเรายังไม่มีกระเป๋านะทุกคนตอนนี้ไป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 อูด โอ้โต๊ะ วี อาร์ แม่งโคตรเทพเลยว่ะ gaming ยิบหายเลยนะครับผม แต่อุปกรณ์แม่งจะกากเลยนะครับเออ เนี่ยผมก็ มีแว่นอ๋อมีต้องมีเครื่องด้วยโอเค นี่ไงเครื่องเรา เครื่องกากากเลย เครื่องกากากนะผม ปึ๊บนี่วางกับหัวกับหางไปทั่วกู ปึ๊บแล้วก็มีอันนี้ อ๋อขาดอันนี้อีกอันนึงขาดนี้อีกอันนึงก็ได้แล้ว สวัสดีครับลูกค้าครับเดี๋ยวผมจะทำการซื้อ เอ่อแว่นไอตัวเล่น วี อาร์ อีกหนึ่งอันนะทุกคนนะ อ๋อนึกว่าโจรนี่ ตัวเล่น วี อาร์ อีกหนึ่งอันนะผมเฮ้ยต่อชั่วโมงอ๋อตัวเล่น วี อาร์ นี่ไง เฮ้ยมีแท่งเสียวด้วยเหรอวะ อุ้ยชิบแพงชิบหายเลยเอาอันนี้สองร้อยเอาเอาอันไหนเอาสามร้อยดีไหมสามร้อยดีกว่าเนาะ ตังค์เราก็มีเยอะแล้วนะ อุ้ยต่อชั่วโมงรัวๆเลยวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะซื้อคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งอันนะแล้วกันนะทุกคนนะจ่ายตังค์ด้วยครับโอเคครับ ผมจะซื้อคอมพิวเตอร์เทพอีกหนึ่งเครื่องแล้วกันนะทุกคนนะ รอยเท้ามันเยอะจังวะ โอ้ย โอเค กวด เอ่อทำความสะอาดนะครับ โอเคอันนี้เป็นนี่เครื่องกากสุดนะไอ้เคียนี้เล่นอยู่ <laughs> สองเครื่องนี้จะเป็นเครื่องเทพขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ คือผมตั้งราคาแม่งอย่างสูงเลย <laughs> ตั้งราคาอย่างสูงเลยนะผมนะ นี่อุณหภูมิเป็นเท่าไหร่วะอุณหภูมิ อุณหภูมิ สิบสี่ทำไมมันต่ำจังวะ เออผมไม่อ๋อขอบคุณมากครับมีโอกาสจะเนรคุณนะครับ ขอบคุณมากครับอูฐมาส่งอย่างว่าอูฐเอาอูฐมึงไปเดินอะไรตรงนั้นกูสั่งไปแล้วเนี่ย เฮ้ยอันนี้เป็น วี อาร์ นะผมนะ แล้วอัปเกรดห้องไหมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ว้าว
เดี๋ยวผมจะอัปเกรดห้องอีกสัก อีกสักหน่อยดิห้องมันอัปเกรดเท่าไหร่วะ อัปเกรดห้องเจ็ดร้อยเอามามามาอัปเกรดเลย นี่โอ้โห เอ้ยห้องก็กว้างขึ้นกว่าเดิมนะผมนะ อันนี้ก็เอามาตั้งไว้แถวๆนี้ เอาชิปไปไม่ได้อีก ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ เอา เอา ไปไม่ได้แล้วโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเอาเก้าอี้หลบไว้ก่อน โอ้ใจเย็นครับลูกค้าครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับไอ้เชี่ยนี้ชักดาบใช่ไหมเนี่ยชักดาบจริงด้วย ชักดาบจริงด้วยเอ้ยผมไม่มีไม้เบสบอลเนี่ยชิบหายแล้ว ผมไปซื้อไม้เบสบอลก่อนแล้วกันนะครับ เออเอาเอาตายยากชิบหาย เปี้ยง ยังไม่ตายอีกเราต้องหลบมันนะผมนี่โอ้โหยี่สิบสี่บาท ยี่สิบสี่บาทยังชักดาบได้อะ เอ้ยเอาวางมานี่ <coughs> ร้านเกมเถื่อนนะผมนะ <laughs> เปิดร้านเกมเถื่อนนะครับนี่ เอาวางไว้นี่เออโต๊ะคอมต้องวางไว้นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อคอมเทพอยู่นะทุกคนนะซื้อคอมเทพมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ปึ๊บโอเคปึ๊บนี่ปึ๊บ อันนี้คือมันคอมเครื่องนี้มันกากสุดเลยไงครับผม กากมากๆเลยนะเนี่ย ปึ๊บนี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยจ่ายมันจ่ายตังค์ไหมอ่ะมันจ่ายตังค์ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่จ่ายตังค์อีกแล้วอืมมึงเดินออกไปชิวๆเลยนั่นน่ะ เอา เอาแล้วอ๋อไอ้เชี่ยกูไม่เพิ่มเวลาให้มัน <laughs> เดี๋ยวผมไปซื้อค้อนแล้วก็ซื้อเฮ้ยแล้วไอ้อูฐมันส่งของไงวะเนี่ยอ๋อส่งแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมไปซื้อไม้เบสบอลก่อนผมไปตีหัวพ่อ <laughs> ไปตีหัวคนนะทุกคนนะ ไม่ตีหัวคนนะครับไอ้พวกนี้มันชอบชักดาบนะครับผมนะ ไม้เบสบอลหน่อยครับโอเคครับผม โอเคเราจะเปิดเราจะซื้อ เดี๋ยวเราจะทำการซื้อคอมอีกคอมอีกหนึ่งชุดนะผมนะซื้อคอมอีกหนึ่งชุดคอมแรงๆนะผมนะ แล้วพวกไอ้กากๆเราจะไปขายหมดเลยนะครับ นี่มามามาเดี๋ยวนั่งนั่งซื้อคอมก่อนแล้วกันนะ คน ปึ๊บตอนนี้เรามีตังค์อยู่สี่ร้อยโอ้กูจะไปซื้ออะไรได้วะเนี่ย กูมีตังค์อยู่สี่ร้อยก็ซื้ออะไรได้ <laughs> ซื้ออะไรได้วะเนี่ย โอ้ยผมจะเอาคีย์บอร์ดไปขายก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยนี่นี่นี่ วี อาร์ วี อาร์ มันเล่นได้แล้ว วี อาร์ เล่นได้แล้วนี่นี่นี่ นี่นะผมนะ วี อาร์ เล่นได้แล้วนะครับ ปุ๊บ นี่เย็ดเค เดี๋ยวซื้อคอม แพงๆอีกสักเครื่องด้วยเนี่ยคอม มีตังค์อยู่สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดบาทซื้อคอมมาไหนได้บ้างวะสวัสดีครับลูกค้าครับสวัสดีครับลูกค้ามาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับ อ๋อเฮ้อเฮ้อเฮ้อมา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  มามา มามามาพวกนางงูของหลายนะ เออเฮ้ยเล่นเชียนี่เล่น วี อาร์ ทุกคนครับโอ้โหเครื่อง วี อาร์ เราชั่วโมงแล้วเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้สองจุดเจ็ดแล้วเหรอแพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ผมซื้อเรามีตังค์อยู่สี่ร้อยโอ้อันนี้มันหกร้อยเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแล้วผมนะรอก่อนอ่าได้กี่นาทีแล้ววะเนี่ยเพลินซะเหลือเกินนะครับผมนะยี่สิบนาทีแล้วโอ้โหเพลินดีซะเหลือเกินนะ ไปครับผมเดี๋ยวไปเรื่อยๆเลยครับนะเดี๋ยวสักสามสิบนาทีไปแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็ได้อัปเกรดประตูแล้วก็อัปเกรดห้องอัปเกรดสีนะครับผมนะทาสีนะครับ สีเขียวไปเลยนะครับผมนะ เปิง เอาแล้วไอ้โต๊ะนี้โอ้โหว่าอยู่ทำไมมันขาดอะไรวะ แวบโอเคผมจ่ายตังค์ด้วยนะครับ ไม่จ่ายตังค์เดี๋ยวโดนนะครับเฮ้ยไอเชียนั้นไปแล้ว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  จ่ายตังค์ไหมโอเคจ่ายตังค์ครับผมผมมากครับเรามีตังค์อยู่เท่าไหร่วะ กดตัวไอนะผมเพื่อดูตังค์เฮ้ยมีห้าร้อยโอ้นั้นมันหกร้อยหกเจ็ดร้อยนู่นนะ รอก่อนรอก่อนรอก่อนครับ เออเราเราเราจะซื้อคอมเทพมาใส่โต๊ะ วี อาร์ นะผมเพราะว่า วี อาร์ มัน มึงเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่ก็ดูหนังโป๊เพลินเลยนะผม เรามีคอมกากอยู่หนึ่งเครื่องนะทุกคนนะ อ่าอย่าลืมฉีดสเปรย์นะครับฉีดสเปรย์หมดอีกแล้วอ๋อ อุณหภูมิเป็นไงสิบสี่มันบอกว่าหนาวเลยนะครับ อ่าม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 าเดินออกไป เดินไป เปี้ยงอ่า เปี้ยงนี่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 มึงสวนใช่ไหมจะสวนใช่ไหม ผมว่าต้องซื้อมาเยอะๆแล้วไม้เบสบอลนะเจ็ดร้อยครับผมมีตังค์อยู่เจ็ดร้อยผมซื้อเนี่ยผมจะซื้อเครื่องแปดร้อยเนี่ย นะผมเอาแปดร้อยไปเลยเครื่องแปดร้อยไปเลย นี่อันนี้ราคาผมขึ้นมากๆเลยนะเดี๋ยวคน <laughs> ขึ้นแบบขึ้นแม่งสองจุดเจ็ด สองจุดแปดแล้วนะ นี่สองจุดเก้าไปเลย <laughs> สองจุดแปด เครื่องนี้ก็ สองจุดเก้า นี่โอ้โหแพงยิ่งไปเลย แวน วี อาร์ นี่สองจุดเก้านะผมนะ แพงยิ่งไปเลย นี่จะได้รวยๆนะผมนะจะได้รวยๆนะครับ เฮ้ยใครชักดาบวะเอาเชี่ยนี่เล่น วี อาร์ แล้วมึงชักดาบเหรอ แพงซะด้วยนะ มึงเล่น วี อาร์ แล้วก็ชักดาบสองทีไปเลยสองทีพอสองร้อยอุ้ย
Ah.
สองร้อยมาเลยครับผมนะ อุ้ยสุดยอดมากเลย โอ้โหสวัสดีครับ เราต้องดูดีๆนะทุกคนนะเดี๋ยวมันมีคนชักดาบ นี่ผมซื้อเครื่องนี้มาเลย มาเลย
Oh.
โอ้ยเฮียนี่มึงเหม็นเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวผมไปซื้อเอ้ย ผมว่าจะไปซื้อสเปรย์สักหน่อย ร้านเริ่มเหม็นแล้วนะผม <laughs> โอ้ยนะ รออยู่นี่นะทุกคนนะเดี๋ยวผมไปซื้อสเปรย์ก่อนนะผมซื้อสเปรย์ก่อนมันเหม็นละ เออเร็ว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 วิ่งเร็วเร็ววิ่งเร็วเร็ว <coughs> วิ่งเร็วเร็วดีลูกพี่ สเปรย์มีไหมลูกพี่ อ่าเก้าบาทขาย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 อ่ากระป๋องกระป๋องเปล่านะทุกคนเก้าบาท นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับลูกค้าเป็นไงบ้างเนาะลูกค้า <coughs> ไม่ใช่โดนขโมยแล้วเหรอวะเนี่ย ฉีดแล้วครับเอ้ยเดี๋ยวเรารับตังค์ก่อนนะชิงชิงวูขอบคุณมากครับมีโอกาสจะนีละคุณนะครับ โอเค ผมจะซื้อคอมเทพนะทุกคนนะ คอมเทพเทพ มาสัก สองเครื่องไปเลยดีไหมตอนนี้เลยมีตังค์อยู่สามร้อยอ๋อผมซื้อไปแล้วนี่ว่าผมจะซื้อมาอีกนะคอมเทพน่ะ
Ma.
มันน่าจะมาส่งแล้วแหละ <coughs> คอมเทพขอบมากครับขอบมากครับ
What?
ร้อยห้าบาท คอมเทพคอมเทพ นี่นะผมนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ไม่มีคนดูก็จะลงครับผมไม่มีคนดูก็จะลงนะ เดี๋ยวเราวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าต่อชั่วโมง ลูกค้าต่อชั่วโมงขอบมากครับเอ้าเหี้ยเอ้ยมึงยกเลิกเฉยเลย ขอบมากครับยี่สิบเจ็ดบาทเอง ยกเลิกเฉยเลยไอ้บ้าเนี่ย อ่า เอา วี อาร์ มันเล่นอยู่โอเคเดี๋ยวผมซื้อ สี่ร้อยยังยังไม่พอครับผมยังไม่พอตังมีสี่ร้อย นะ <laughs> ครับผม โอ้ วันนี้เราก็ได้อัปเกรดเยอะพอควรนะทุกคนนะไม้ถูพื้น นะ เดี๋ยวทำคอมเทพอีกหนึ่งเครื่องนะครับผม เปิดคอมเราอยู่ได้เพราะคอมเทพนี่แหละ เฮ้ยเล่นเกมแล้วชักดาบอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่ ชักดาบอีกแล้วชักดาบอีกแล้วชักดาบอีกแล้วโดนสองไปเลยล่วงสองไปเลยเป็นไงเรา ล่วงสองไปเลยครับผมนะปึ้งปึ้ง เราตังพอยังวะเนี่ย ยังยังยังเหลืออีกนิดนึง โอ้ยลืมผมลืมเปลี่ยน วี อาร์ โอ้ยเอ้าไอสัตว์เอ้ยกูกำลังจะได้ตังค์โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ย กำลังจะได้ตังค์เลยครับผม ปึ๊บเอาวางไว้ ปึ๊บอ่านี่ครับผม นี่มันก็จะเทพขึ้นกว่าเดิมนะครับผม วี อาร์ นี่ได้ได้ตังค์เยอะนะทุกคนนะจะว่าไปเนี่ย กำลังจะได้ตังค์เลยแม่งไฟดับโอ้โห ให้ตายซาร่า เดี๋ยวผมมาทำการซื้อคอมนะทุกคนนะซื้อคอมนะครับซื้อคอมนะครับตอนนี้เจ็ดร้อยโอ้โหมันไม่พอ อยากได้อันแปดร้อยอ่ะ ที่เอาอันหกร้อยดิโหรีวิวโคตรเชี่ยเลยนะผมนะ เอ่อ ซื้อคอมมันเจ็ดร้อยเอาหกร้อยดีไหม พี่เอาไว้ก่อน <laughs> มันตังจะพอแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้จะปิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะอ่าก็ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะผมก็วันนี้ก็ได้อัปเกรดเยอะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อกัน นะผมนะคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพัฒนาจนจบเกมเลยนะผมนะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปอัปเกรดพื้นอัปเกรดอะไรให้มันเสร็จก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับลุงโอ้โหอะไรครับเนี่ย